โครงสร้างดิสก์แบบ RAID โครงสร้างดิสก์แบบ RAID หมายถึง การนำดิสก์หลาย ๆ ตัวมารวมกัน และมีตัวควบคุมการทำงานของดิสก์เหล่านั้น ทำให้ระบบปฏิบัติการมองเห็นดิสก์เหล่านั้นเป็นดิสก์ตัวเดียว เพื่อเพิ่มความเชื่อถือของระบบในการเก็บรักษาข้อมูล ด้วยการบันทึกข้อมูลแบบซับซ้อน เทคนิคที่ใช้ในการจัดโครงสร้างของดิสก์แบบ RAID เพื่อบันทึกข้อมูลแบบซ้ำซ้อนคือ 1. Striping เป็นการแบ่งดิสก์ออกเป็นส่วนๆ เพื่อเพิ่มความเร็วในการโอนย้ายข้อมูล 2. Mirroring หรือ Shadowing เป็นการจัดเก็บข้อมูลเดิมซ้ำไว้ในดิสก์หลายตัว 3. Block Interleaved Parity เป็นการบันทึกข้อมูลซ้ำเพียงบางส่วน แต่ให้ผลใกล้เคียงกับการบันทึกข้อมูลซ้ำทั้งหมด ซึ่งเป็นการประหยัดดิสก์ การจัดโครงสร้างของดิสก์แบบ RAID สามารถแบ่งออกได้เป็น 7 ระดับดังนี้คือ 1. RAID ระดับ 0 Non Redundant Striping 2. RAID ระดับ 1 Disk Mirroring 3. RAID ระดับ 2 Memory Style Error Correcting Code 4. RAID ระดับ 3 Bit Interleaved Parity 5. RAID ระดับ 4 Block Interleaved Parity 6. RAID ระดับ 5 Block Interleaved Distributed Parity 7. RAID ระดับ 6 P บวก Q Redundancy RAID ระดับ 0 ประกอบด้วยดิสก์ชุดหนึ่ง เรียกว่า ดิสก์ Array ซึ่งนำมาทำ Striping ไม่มีการเก็บข้อมูลแบบซ้ำซ้อน RAID ในระดับนี้จึงไม่ได้เพิ่มความน่าเชื่อถือของข้อมูล แต่เป็นวิธีที่เพิ่มความเร็วในการจัดเก็บข้อมูล RAID ระดับ 1 เป็นการแบ่งดิสก์ออกเป็น 2 ชุดในการบันทึกข้อมูล จะใช้วิธี Striping เช่นเดียวกับ RAID ระดับ 0 แต่มีวิธีการบันทึกข้อมูลลงในดิสก์ทั้งสองพร้อมกัน ดังนั้นถ้าดิสก์ชุดใดชุดหนึ่งเกิดขัดข้อง ระบบก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ เพราะยังคงมีข้อมูลในดิสก์อีกชุดหนึ่ง แต่ข้อเสียของวิธีนี้คือ ใช้งบประมาณสูง เพราะดิสก์ต้องใช้เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า RAID ระดับ 2 เป็นการจัดเก็บข้อมูลที่สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ด้วยตนเอง โดยใช้ข้อมูลบิต เรียกว่า Parity Bit ข้อมูลแต่ละไบต์จะมี Parity Bit เป็นของตนเอง ซึ่งวิธีการตรวจสอบทำได้ 2 วิธีคือ บิตแบบคู่ และบิตแบบคี่ RAID ระดับ 3 เป็นการพัฒนามาจาก RAID ระดับ 2 โดยใช้ความจริงที่ว่า Disk Controller สามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลในแต่ละเซกเมนต์นั้น ถูกอ่านขึ้นมาได้อย่างถูกต้องหรือไม่ ดังนั้น Error Correction และ Error Detection สามารถใช้ Parity Bit เพียงบิตเดียวร่วมกันได้ ลักษณะนี้ทำให้ RAID ระดับ 3 มีประสิทธิภาพเท่าเทียมกับ RAID ระดับ 2 แต่ใช้ปริมาณดิสก์น้อยกว่า RAID ระดับ 4 เป็นการแบ่งดิสก์ออกเป็น striping สำหรับข้อมูลแต่ละบล็อกเช่นเดียวกับ RAID ระดับ 0 และมีการจัดเก็บ Priority Block ไว้ในดิสก์ต่างหาก ถ้าดิสก์ที่เก็บข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งเกิดขัดข้อง ก็นำ Priority Block มาใช้คำนวณหาค่าของข้อมูลที่เสียหายได้ RAID ระดับ 5 เป็นวิธีที่คล้ายกับ RAID ระดับ 4 ต่างกันที่การจัดเก็บข้อมูลและ Priority Block จะเก็บกระจายอยู่ในดิสก์ต่างๆ ไม่มีการแยกระหว่างข้อมูลและ Priority Block เพื่อแก้ปัญหาที่ต้องอ่าน Priority Block จากดิสก์เพียงตัวเดียว ทำให้ดิสก์ตัวนั้นทำงานหนักเกินไป RAID ระดับ 6 เป็นวิธีที่คล้ายกับ RAID ระดับ 5 ต่างกันที่มีการจัดเก็บข้อมูลที่ซ้ำซ้อน เผื่อไว้ในกรณีที่ดิสก์เกิดการขัดข้องหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน